โอ้ ละ บาดนี้สุดยอดเลย อุ้ย บาดเดียวอีหลี
คือเพิ่นไปโฮมกันแน่นี่เนาะ หนีเด้
หนีไปโฮมอยู่หั่น
ไม่ตุ้ม
โอ้ย หลุดสามคู่ เป็นไงคู่ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว
อยู่บ้านข้อยมันบ่ได้เห็นแนวนี้แล้ว มันแล่นไปทางใดเขียวอุ้มหุ่ม
เปลี่ยนเนาะ
พอดีเลยซ้ำนี่
เย็นดูดินะ
พอได้ก้อย
พอได้ก้อย โอ้ ละ เป็นไงคู่ โอ้ คู่ลาวว่ารอบนี้ หลุดซ้ำบ่คู่
ตัวน้อยบ่ โอ้ นี่แหสอง แหสามพอได้นี่
ที่เป็นแห้งเลยเนาะ แย่ไป
โอ้ย แล้วพอหลบไปเบิดเดี๋ยวมันจะไปไส
ปะเราอีกบ่
เป็นไงคู่ เอเล่
คือกัน
มาแล้วคู่ มาแล้ว มาแล้ว เอเล่
อันนี้ โอ้ย เกือบจะรอดนะฮะ มันแหสองครึ่ง
ลง ลงนั่งยังบอก เอาแล้ว ลงมายังเดี๋ยว
โอ้ ตัวน้อยพอดีเลย
ขึ้นไป ขึ้นไป
พอดีเผาเลยครับซ้ำนี่
พอดีเลย
เมือดังไฟเลยนะ
ไปดังไฟไป
มาใส่เอา
โอ้ แหใหญ่เว้ย
แหมันหลอดเกือบแหสาม
หลอดที่บ่
เกือบแหสามพอดี
มา มา
พอได้ย่าง มื้อนี้มาเที่ยวฝั่งลาว มาหากินฝั่งลาวมื้อนี้
โอ้ สักหลอดเบิดเลย แต่พอมันออก
ไม่ใช่ว่ามันโดดออก
ได้ลุ้นแล้วครับบาดนี้ ปลาใหญ่ว่าซั่น ตำบักแฮงหนึ่งว่าซั่น เอเล่ คู่เอเล่ ฮะ เราไว้ปล่อยบ่ เปิ้นน่ะ อุ้ย บาดนี่อีหลีเลย เปียด เปียด เหี่ยละ เปียด เปียด เหี่ยละฮะ เอาแม่ แม่ เปียด เปียด เหี่ยละ เปียด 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 เหี่ยอยู่ลุ่มนะ เอาแม่ แม่ อยู่ลุ่มนั่น ฮิมน้ำหั่น
บ่แม่นใบม่วงบ่
บ่ บ่ ปลาเห็นอยู่บ่ นี่ลงน้ำแล้วซั่น ยังอยู่บ่ โอ้ย ลงแล้ว โอ้ย บาดเดียวพอเลยครู พอ พอเลย อุ้ย บาดนี่สุดยอดเลย อุ้ย สุดยอดคักพี่น้องบาดนี้
ขี้ตมก็สุดยอด สุดเท่านั้น เต็มเบิดเลยพุ้นนะ
อุ้ย พอเลยครูบาดนี้ พอเลยบาดนี้
โอ้ย
อุ้ย คักหลายบาดนี้ ปลายังสักครู่นี่
ปลาเอิน ปลาเอิน
โอ้ ตัวนี้ปล่อยบ่
โอ้ย ตัวนี้
ตัวนี้ปล่อยเนาะ
ปลาอีก่ำนี่
ปลาอีก่ำ
โอ้ย
เออ ปลาอีก่ำเอาเลย โอ้ ปลาอีก่ำ อุ้ย บาดเดียวเอเหล่เลยพุ้นพี่น้อง เต็มครับผมบาดนี้
เอาให้แล้วเลยตู้ ตู้
หึ ปล่อยบ่
ปล่อยเลย ปลาอีก
เนาะ โอ้ ปลาอีก่ำเด้ สมัยเก่ามีแต่แม่น้ำโขง มันมีอยู่สา
สงสัยเพิ่นเอามาแต่แม่น้ำโขง
เออ เพิ่นเอา เบิ่งหลังก่อน
มันสิเหี่ยนะครู
บ่ได้เหี่ย
ฮะ ฮะ แม่นบ่ เสียเบิดบาดนี้ครูเอาขึ้นมาเสียวนี่
หยิบคุมา
โอ้ย พี่ๆ ครับผม โอ้ย ตัวบักใหญ่นี่ คักคักหลาย พอเลยบาดนี้ บาดเดียวอยู่เลย โอ้ย มื้อนี้มาหากินทางฝั่ง สปป.ลาว มาเที่ยวงานบุญ มาเที่ยวงานบุญได้ปลากินพร้อมบาดนี้
ปลาก็เจ้ามีหลายเนาะ
โอ้ย เลือดแตกแล้ว
ขี้ตมที่เตรียมขวดอยู่บ้าน โอ้ย ตายแล้วบาด
ดีดเด้
โอ้ย
โคมเดียวเลย
บาดเดียวอีหลี
ถืกเพิ่นไปโฮมกันแน่นี่เนาะ หนีเด้
หนีไปโฮมอยู่หั่น
แม่ตุ้ม
นี่อีกตัว
แผนกประชุมเพลิงเฮาเรียบร้อยแล้วตัว
โอ้ย บ่ต้องห่วง
โอ้ย พอเลยบาดนี้ คู่แฮแล้วก็แค่นี้ละ
ถิ่มเลยคือว่า เอาไฟมาแม่
โอ้ย สุดยอดเลย
อิหยังล่ะคือเกาะ
เอเล่เลยบาดเดียว หูเต็มเลยผู้ คักหลาย
ฮะ นี่น่ะ
ขนาดแหใหญ่เลยนี่ นี่สาหน่อยๆ อย่างนี้เนาะ
แหสอง อ่ะ จุ่มน้ำให้แล้ว
เดี๋ยวไปย่างกินบาดนี้